ยาวครับ โอ้ ครับ ครับ เกินครึ่งล้อครับ โอ้ พี่น้องป้องปายเอ้ย ครับ นี่พ่อใหญ่สองมานาครับ ย่างลุยน้ำครับ พุ้นนะครับ น้ำลึกเลยหัวเข่าอีกครับ พ่อใหญ่สองจอดรถไว้พุ้นครับ เอาเข้ามาบัดนี้ครับ โอ้ ชาวบ้านเพิ่นมาครับ บุแหลกครับ แล้งกับมา ท่วมกับมาครับ โอ้ ดับบ่หัวหน้าเอ้ย โอ้ ลุยแหลกครับผม ลุยแหลกครับ น้ำระยะยาวครับ ลึกระยะยาวครับ โอ้ ครับ ครับ เกินครึ่งล้อครับ บางหม่องท่วมท่อเสียครับ แต่ว่าไปได้ครับผม ขาลุยครับ ขาลุย ไปแล้วครับ ฮอดหม่องตื้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ครับ ไกลลิบลิ่วแล้วครับ ห่างกันเป็น 100 เมตรแล้วครับ พ้นขีดอันตรายแล้วครับ ไวๆ อยู่พุ่นครับ พ้นแล้วครับ ขึ้นพ้นน้ำแล้วครับ รอดแล้วครับ